สวัสดีค่ะพิญญาจากครัวปันสุขนะคะ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอ Apple Sparkling นะคะ วัตถุดิบง่ายๆวันนี้นะคะ 1 ค่ะ เป็นน้ำ ครีมโซดานะคะ เข้มข้น 20 ml ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำแอปเปิลเข้มข้นนะคะ 20 ml แล้วก็น้ำโซดาค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ เรานำเอาภาชนะที่เราพร้อมเสิร์ฟวันนี้นะคะ เทครีมโซดาลงไปก่อนนะคะ เป็นสีเขียวสดใสนะคะ แล้วเราก็ตามด้วย น้ำแอปเปิลค่ะ เพิ่มความซาบซ่าของเครื่องดื่มในวันนี้นะคะ เราจะเทด้วยน้ำโซดาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นเครื่องดื่ม อร่อยนะคะ รสชาติหอมหวานค่ะ Apple Sparkling จากครัวปันสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ